มนุสโสสิ
อามะ ภันเต
ปุริโสสิ
อามะ ภันเต
ปุจฉิสโสสิ
อามะ ภันเต อ๋อ พี่สาวสาม น้องชายหนึ่ง
บุญบางรูปก็ 21 22 23 แล้ว บัดนี้ถึงเวลาที่จะได้ญัตติเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา วันนี้โยมทั้งหลาย ตลอดจนคุณพ่อคุณแม่ได้มาร่วมกันเพื่อที่จะร่วมในการอุปสมบทสามเณรเพื่อให้เป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาสืบไป ผู้ตรัสรู้ธรรมโดยชอบด้วยพระองค์เองไม่มีใครเป็นครูอาจารย์ ทรงตั้งพระพุทธศาสนาและอนุญาตให้มีการบรรลุ ท่านกล่าวว่าในกาลต่อมาพระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นเทวทูตทั้งสี่ คือได้เห็นคนแก่คนเจ็บคนตายและนักบวช ทรงเกิดความสังเวชสลดพระทัย
อัญญพันเต ดานิเทโรไมหังภาโรอะหัมปิเทระสะภาโร
กราบลง โนซิเธอชื่ออะไรก็พึงหมายเอาตัวเองแล้วตอบท่านว่าอหังภันเตขันติโสภโนนามะ ข้าพเจ้าชื่อขันติโสภณะ
ยันเตปโต
อามะพันเต
อะยังสังฆาติ
อามะพันเต
อะยังอุตราสังโฆ
อามะพันเต
อะยังอันตรวาสโก
อามะพันเต
กัจจาโมหิโอกาเสติภาหิ นุตตมันจา อนุสาสยัง เอวันตังบุจิสันติสันติเตเอวะรูปาอาปาทังพุทธัง
นัตถิพันเต
กันโน
นัตถิพันเต
กิลาโส
นัตถิพันเต
โสโส
นัตถิพันเต
อัปมาโร
นัตถิพันเต
มนุสโสสิ
อามะพันเต
ปุริโสสิ
อามะพันเต
ปุจิตโสสิ
อามะพันเต
อนันโนสิ
อามะพันเต
นาสิราชปโต
อามะพันเต
อนุญญาโตสิมาตาปิตุหิ
อามะพันเต
ปริปุณโณเวสติวัสโสสิ
อามะพันเต
ปริปุณนันเตปัจจจิวรัง
อามะพันเต
โกนะโมเส
อะหังพันเต ขันติโสภโนนามะ
โกนามะเตอุปชายโย
อุปชายโยเมพันเตอายัสสมากตะปุญโญนามะ
โอ อนุกัมปังอุปาดายะ
อิดานิโคภันเต อยัญจะขันติโสภโนนามะ
สัมปสัมปทาเสขา อนุสิทธาเตมยังยาติสังกัสสะวัฒนันจานามุตตมันจา อันตรายิเกธรรมเมปุชยัง เส
อามะพันเต
โอริโสเส
อามะพันเต
อุจิตโสเส
อามะพันเต
อนันโนเส
อามะพันเต
นาสิราชพะโต
อามะพันเต
อนุญญาโตสิมาตาปิตุหิ
อามะพันเต
ปริปุณโณเวสติวัสโสเส
อามะพันเต
ปริปุณณเตปัจจจิวรัง
อามะพันเต
อินาโมเส
อะหังพันเต สันติโสภโนนามะ
โกนามะเตอุปัชฌายโย
อุปัชฌาโยเม ภันเต อายัสมากัตตปุญโญนามะ
อนุญญาสิโกภะคะวาอุปสัมปเดตวาจตารโรนิสเยจตาริจาอการณียานิอติกิตุง ปินทิยาโลปโภชนังนิสยาปัมปชาตตะโพยวชิวังอุสาโหกรณิโยอติเลกลาโภ สังฆภัตตังอุเดสภัตตังนิมันตนังสลากภัตตังปกิกังอุโปสติกังปาติปริกัง บังสกุลจีวรังนิสยาปัมปชาตถโวยวชีวังอุสาโหกรณิโยอติเลกลาโภ โวมังกปาสิกังโกสยังกัมพลังสานังภังกัง รุกข วันนี้ทางวัดเจดีย์หลวงได้ทำการบรรพชาสมณเณรเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะการบวชในวันนี้เป็นการญัตติสมณเณรของวัดจำนวน4 รูปเพื่อให้เป็นพระภิกษุ ในพระพุทธศาสนาและได้มีนาคซึ่งเป็นคุณหมอมาบวชด้วย1ท่าน รวมเป็น5ซึ่งการบรรพชาอุปสมบทในวันนี้ได้รับความอุปถัมภ์จากศรัทธาญาติโยมทั้งหลายและโดยเฉพาะสมณเณรของวัดทั้ง4รูปอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโดปนะระโสยถามณิโชติระโสยถา
สัมปิติโยวิวัชชันตุ สัมภะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีติคายุโกภวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัมปเทวตา สัมปสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต